สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพัทยาข่าวคูยาเธอเล่นชื่อน้องเอเลนอายุ 29 ปีแล้วค่ะ ขอให้จีน้องฟอนไวล่าหรือว่าจีน้องฟอนวง48มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยโด่งดังเป็นที่รักของครอบครัวและ FC สวยขึ้นทุกคืนวันอายุ 20 แล้วเรียนหนังสือเก่งๆตอบได้ที่หนึ่งเป็นเด็กดีของพ่อแม่ตลอดปีตลอดไป เรียนเก่งๆร้องเพลงเพราะๆแรปแรปไปเลยนะคะให้ทุกคนได้ฟังไปนานๆเลยค่ะขอให้เพลงออกมา1 ล้านวิว ประเทศทั่วไทยไปเลยนะคะ ขอให้ได้ไปเป็นดาราไปเป็นนางเอกนางเอกลิเกนางเอกหมอลำนางเอกภาพยนตร์นางเอกซีรีส์นางเอกต่างประเทศนางเอกช่อง7นางเอกช่องวันนางเอกช่อง3ไปเป็นทุนทู ได้เงินเยอะขอให้เงินเป็นล้านๆเลยรวยไม่ต้องทำงานหนักขอให้ถูกหวยรางวัลที่1มีบ้านมีรถมีไอโฟนมีจักรว่ายน้ำมีมงกุฎสวยเยี่ยมดียอดเยี่ยมสติพระคุ้มครองปลอดภัยอย่าลืมไปทำพยากรรมด้วยสวยขอให้น้องปลอมไวล่าสวยวันสวยคืนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มีวันความรักกันไม่ได้เอาผัวฉันคืนมาเอาผัวฉันคืนมามีวันย้อนได้เลยฉันจะรักพวกคนเดียวคนนั้น อะเอเอแหลจงเก็บมันเดือนใจไว้สั่งสอนจะนี้ต่อเกล้าทิศทางจรให้บังคอนวันนี้วันดี ทิศทองได้ทองทิศเงินได้เงิน แล้วก็ขอให้จิ้นเจียอยู่อีจิ้นเจียอยู่ไทย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. โอ้โหขับรถไปแล้วเหรอขนมปักกะแล สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ลอยไปกับเสียงเพลง ยังคงบรรเล ไม่มีวันเลือนลาง เพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นฉันก็ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน 恋する Fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสี่ยงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไป ฮาโตโน Fortune Cookie.